สวัสดีครับเพื่อนๆเมื่อกี้ผมไปกดถ่ายรูปฮะ เครื่องโทรศัพท์เครื่องนี้มันดูแล้วมันเรื่องมากนะครับยี่ห้ออะไรไม่อยากบอกแล้วหาว่าไปโจมตีครับ จริงๆครับท่านผู้ชม ตอนใหม่ๆนะมันไม่ได้สั่นนะนี่ไม่รู้สั่นหรือเปล่าเนี่ยฮะมันติดกล้องหน้ารถเนี่ย กล้องนี้โทรศัพท์เครื่องนี้ซื้อมา 12,000 นะ ยี่ห้อดังครับ 12,000 นะครับไม่ได้จ่ายตังค์เองเขาซื้อเขามาเรื่อง 12,000 ตั้งแต่นั้นมายี่ห้อนี้ไม่เคยซื้อเลยครับท่านผู้ชม ตอนนั้นมันไม่สั่นนะถ่ายอยู่ประมาณปีหนึ่งไม่สั่นเลยนะ พอปีที่2ท่านผู้ชมเมื่อก่อนเวลาโหลดวิดีโอเข้าใน KineMaster มาตัดต่อนะครับโหลดตึ้งเดียวมาเลย เดี๋ยวนี้มันบอกต้องแปลงไฟล์นะครับแปลงควายนะฮะขอโทษทีทำไมต้องแปลงครับ โอ้ถ้าถ่ายมา10 นาทีโหลดเข้า KineMaster นะฮะแปลงควายตั้งนานนะครับ เท่ากับอัพโหลดเลยครับพออัพแปลงควายเสร็จแล้วก็มานั่งตัดต่อเสร็จอัพโหลดหนึ่งแล้วก็อัพลง YouTube อีกโอ้โห อ้าวเดี๋ยวนี้มันกลับมาแล้วครับท่านผู้ชมไม่ต้องแปลงควายนะครับมาเลยครับ นี่ผมพูดถึง KineMaster ที่ผมตัดต่อนะครับวิดีโอครับแล้วมันกลายเป็นสั่นเลยนะมันสั่นสั่นสั่นดิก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  ผมพูดถึงกล้องวิดีโอนะครับที่ผมถ่ายมามันสั่นมันส่ายตอนนี้ไม่รู้ส่ายไหมครับเดี๋ยวผมต้องมานั่งดูว่าส่ายไหมเพราะมองโทรศัพท์ติดไว้ที่หน้าตัวกระจกรถยนต์นะครับ นะครับเดี๋ยวผมมาดูสักคลิปหนึ่งแต่ตอนนี้ขอถ่ายวิดีโอก่อนครับ โอเคนะครับตอนนี้อยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกตะวันออก เดี๋ยวพ้นตรงนี้หน่อยก็กลายเป็นตะวันตกแล้วครับไม่รู้ประมาณไหนครับแต่ว่า ถนนตรงนี้นะครับเปลี่ยนเป็นถนน ก็ยังเป็นหมายเลข9นะครับแต่เขาเขียนว่า อันนี้ก็สงสัยเหมือนกันว่าทำไมมันเขียนทับเขียนซ้อนนะผมไม่รู้ว่าไงอ่ะ9391เนี่ยงงไหม แต่จริงๆก็คือถนนหมายเลข9นะครับเขาก็เขียนเต็มถนนนะว่าหมายเลข9แล้วก็จะบอกกิโลเมตรด้วยครับ เดี๋ยวจะให้ดูครับ บางครั้งก็งงเหมือนกันนะครับเพราะว่าเราก็ไม่ค่อยชำนาญเรื่องถนนแต่ก็ขอโทษอย่าว่ากันนะครับว่าไม่อยากให้คลิปมันผ่านไป นะครับโอเคครับบางใหญ่กำลังถึงนะครับตรงนี้ก็ใกล้ใกล้บางใหญ่แล้วนี่โรงพยาบาลบางใหญ่เลี้ยวซ้ายข้างหน้านะ เทศบาลตำบลบ้านบางม่วงก็เลี้ยวซ้ายข้างหน้าครับแต่นี่คือเขตบางใหญ่แล้วนะบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรีครับ ดูรถขวางขวาเลยครับรถติดแน่นยาวเลยฮะ รถออกกรุงเทพหนาเลยฮะวันนี้วันอะไรฮะวันนี้วันจันทร์ครับท่านผู้ชม คนไปทำงานที่ไหนไม่รู้ครับ ผมก็ไม่มั่นใจดูรถขวางขวารถติดเลยครับ มุ่งหน้าไปสู่บางทางบางแคมุ่งหน้าไปลงใต้นะฮะดูขวางขวาครับ ผมนี่มาจากใต้นะมุ่งหน้าเข้านนทบุรีอยู่ เลยกรุงเทพมานิดหนึ่งมันจะมีก้ำกึ่งก้ำกึ่งตอนนี้มานนทบุรีผ่านไปเดี๋ยวก็ปทุมธานี กิโลเขาบอกว่าถนนหมายเลข9กิโลเมตรที่38 38นะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมเปลี่ยนเลนเป็นเลนซ้ายบ้างนะครับ ให้คนอื่นวิ่งเลนขวาบ้าง <laughs> แต่ไม่เป็นไรครับวิ่งเลนขวาอย่าให้ต่ำกว่า100อย่าให้เกิน120วิ่งเลนกลางอย่าให้เกิน100นะท่านผู้ชมผมอยู่ที่98 99 86ครับไม่ใช่99ครับผมดูจาก GPS ผมมันขึ้นบอก83ไม่ได้วิ่งเร็วนะครับ เขาเขียนว่าไอ้100ห้ามเกินครับเลนกลางเลนซ้าย80ห้ามเกินครับ เลนขวา120ห้ามเกินครับ แต่กฎหมายกำหนดไว้ที่90กิโลเมตรต่อ1ชั่วโมงนะครับแต่ตอนเขาอนุโลมให้อะครับอนุโลมให้ ก็ไม่ได้บอกผมไม่รู้หรอกเขาเขียนไว้บนผิวถนนแล้วก็เขียนไว้ข้างช่องข้างบน ตอนนี้ผมขอเข้าขวาอีกทีนะครับ พูดมากจนเจ็บต้องฉี่เลยครับหาที่ช่องไม่ได้ครับ พี่ก็บอกแล้วจะพูดทำไมก็ผมเจ็บอะครับผมก็ต้องพูดสิครับ ตอนนี้4 นาที5 นาทีนะครับดูสะพานก่อนโอ้โหอะไรกันเนี่ย สุดยอดไม่กล้ากดถ่ายรูปอีกแล้วครับเดี๋ยวมัน ขึ้นลงขึ้นลงอีกครับ ดูเลยครับเขากำลังทำมอเตอร์เวย์ถนนรถไฟเนี่ยโอ้ทางลงทางด่วนนะฮะโอ้โหสุดยอดเกือกม้าเกือกแม้มันเต็มไปหมดแล้วครับท่านผู้ชม ฮ่าสุดยอดประเทศไทยครับโอ้ยรถไฟฟ้าท่านพี่น้องโอ้โห เห็นรถไฟฟ้าไหมครับนั่นนั่นนั่นสายสีม่วงครับสายสีม่วง โอ้สุดยอดจริงๆครับท่านผู้ชม สมัยยิ่งลักษณ์นี่ก็สร้างรถไฟฟ้าสายเดียวนะสมัยอภิสิทธิ์นี่รู้สึกว่า2 สาย สมัยลุงตู่นี่10 สายนะท่านผู้ชม แกสร้างสุดยอดเลยเหมือนดินสอสีเลยเขาลุงเขาบอกสร้างเหมือนดินสอสีเลยท่านผู้ชม โอเคนะครับ นี่ เห็นปะสุดยอดไหมฮะ เลยบางใหญ่มาแล้วนะครับตอนนี้ก็จะเข้าทางแยกบางบัวทองกับไทรน้อยนะฮะ บางบัวทองเขาบอกว่าสะพานข้ามบางบัวทองอยู่ข้างหน้านะฮะชิดซ้ายออกคู่ขนาน1 กิโลขึ้นไปข้ามฝั่งไปบางบัวทอง พอเลยแยกบางบัวทองก็จะเลยแยก ไทรน้อยครับไทรน้อย จะก็ออกจากนนทบุรีก็จะเข้าสู่ปทุมธานีครับ เนี่ยผมออกซ้ายอีกทีนะครับออกซ้ายอีกทีหนึ่ง นี่ดูสิครับสุดยอดไหมครับยามตอนนี้กี่โมงฮะ 7:38 พระอาทิตย์ออกมาแจ่มเลยครับ อันนี้ก็เทผิวถนนอยู่เรื่อยๆนะครับท่านชมดูนิ่มมากครับ ตีเส้นยังไม่ได้ตีเลยครับ ตรงนี้ยังไม่ได้เทนะตรงนี้นะ เห็นเส้นนะเห็นเส้น ขี่ไม่ได้เร็วนะครับขี่ไม่ได้เร็วนะตอนนี้ถนน3901นะครับก็คือหมายเลข9นะฮะย่อๆสั้นๆนะครับ3901ย่อสั้นย่อสั้นนะ กดไลค์กดแชร์กด Subscriber ให้ด้วยนะครับ นี่เห็นไหมฮะ ซ้ายมือแยกบางบัวทองนะครับ เดี๋ยวกลับออกไปเลยรถไฟฟ้าข้างบนนะฮะ ก็จะเป็น บางไทรน้อยครับแยกบางไทรน้อยครับ แยก บางไทรน้อยเนี่ยก็คือแยกเลี้ยวซ้ายไปเลยครับส่วนบางบัวทองนะ ชิดซ้ายแล้วก็ขึ้นสะพานไปขวานะครับไปอยู่ด้านขวานะครับ เดี๋ยวเข้าใจผิดนะไทรน้อยชิดซ้ายไหมข้างหน้ามีป้ายบอกครับท่านผู้ชม นะ บางบัวทองตรงได้นะตรงได้ก็คือมีหลายแยกหลายช่องครับ เดี๋ยวผมก้าวซ้ายอีกทีเลนกลางครับ ว่าเราขี่ไม่เร็วเรารีวิวถนนให้คนอื่นขับมั่งแต่ตอนนี้ก็ก้าวขวาเลยครับเพราะว่ามีรถบีบมาทางซ้ายสุดนะ โอเคนะครับกดติดตามให้ด้วย8 นาทีอีกแล้วครับนะกดติดตามด้วยนะครับดูคลิปสัก หน่อยก็ไม่ว่าครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวดูคลิปต่อเนื่องครับ